สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เกือบลืมนะลาวพัฒนาเขาชดเชยนะครับวันนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มีนะครับวันนี้เขาชดเชยกันนะครับออกสองวันต่อกันเลยนะครับลาวพัฒนานะวันนี้ก็ เกือบลืมอ่ะสมาชิกทักมาก็เลยรีบๆทำเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาทักทายทักทายนะช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันนะครับ ไม่ใช่วันนะลาวพัฒนาจะมีเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับ ออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเท่านั้นนะ แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษชดเชยเมื่อวานนี้เขาหยุดปีใหม่นะครับวันนี้ก็มาชดเชยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับลาวพัฒนาออกสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างลาวพัฒนาเลขสูงอยู่นะหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับแปดนะครับตัวรองคือเจ็ดนะอ่าหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกหกสี่สี่ หกหกห้าห้าหกอีกตัวหนึ่งแล้วกัน หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าอืม พอดีละอืมแปดคราวนี้ แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดนะครับส่วนวิ่งอ่าวิ่ง กับลูดนะครับ วิ่งลูดนะอ่า วิ่งอ่าวิ่งแล้วก็ลูด อืม หกเอา <laughs> หก กับ แปดนะครับ ครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับลาวพัฒนานะอ่าลาวพัฒนาชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบอย่าฝืนจัดนะครับอ่าปล่อยทิ้งไปนะครับมันมีบ่อยอยู่แล้วล่ะประมาณนี้ครับขอขอขอบพระคุณมากๆหกกับแปดนะครับ ส่วน หกนะครับส่วนแปดเด่นพอๆกันนะนี่อืมเลขคู่กับเลขคู่นะครับเลือกเอานะส่วนชอบค่อยจัดนะครับลาวพัฒนา พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีนะอ่าก็เราจะเราขอให้เฮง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 นะครับลาวพัฒนาออกสองทุ่มนะครับออกสองทุ่มเสร็จสิ้นก็สองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามใครกดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ